รถแทรกเตอร์ Massey Ferguson MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า พลังงานเหนือระดับเพื่อเกษตรกรรมยุคใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า Massey Ferguson ได้เปิดตัวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแทรกเตอร์ระดับพรีเมียม ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานในฟาร์มขนาดใหญ่และงานเกษตรกรรมเชิงพาณิชย์ ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะสูงและความประหยัดน้ำมัน MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ได้กลายเป็นรถแทรกเตอร์ที่เกษตรกรทั่วโลกให้ความไว้วางใจ จุดเด่นของ Massey Ferguson MF แปดหกศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เครื่องยนต์ AGCO Power รุ่นใหม่ MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ AGCO Power หก สูบขนาด แปดจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังตั้งแต่ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยจุดเด่นคือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ระบบ Common Rail และเทคโนโลยี เอส ซี อาร์ Selective Catalytic Reduction ที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษตามมาตรฐานยูโร Stage V โดยไม่ลดทอนกำลังการทำงาน สอง ระบบส่งกำลัง Dyna-VT ซี วี ที ระบบเกียร์ไร้ขั้นบันได Continuously Variable Transmission หรือ Dyna-VT เป็นเทคโนโลยีที่ Massey Ferguson พัฒนาเพื่อให้การควบคุมความเร็วและแรงบิดของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุด ผู้ใช้งานสามารถควบคุมความเร็วได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์อย่างต่อเนื่อง เหมาะกับการใช้งานทั้งในงานไถหว่านหรือเกี่ยวข้าว สาม ระบบควบคุมอัจฉริยะ Datatronic ห้า MF แปดหกศูนย์ศูนย์ มาพร้อมจอแสดงผลขนาด เก้า นิ้วที่ติดตั้งระบบ Datatronic ห้า ช่วยควบคุมและแสดงผลข้อมูลการทำงานของรถแทรกเตอร์แบบเรียลไทม์ เช่นรอบเครื่องยนต์ปริมาณการใช้น้ำมันความลึกกขององค์การไถและ จี พี เอส เพื่อความแม่นยำในการทำงานในไร่นา สี่ ห้องโดยสารแบบพาโนรามาแคป ห้องโดยสารของ MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ออกแบบมาอย่างหรูหรากว้างขวางมีระบบกันสะเทือนที่ดีเยี่ยมมาพร้อมกับเบาะนั่งแบบ Pneumatic Suspension ปรับระดับอัตโนมัติติดตั้งแอร์ระบบกรองอากาศวิทยุและระบบควบคุมผ่านปุ่มมัลติฟังก์ชัน สร้างความสบายให้ผู้ใช้งานตลอดทั้งวัน ห้า ระบบไฮดรอลิกแรงดันสูง MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ใช้ระบบไฮดรอลิกแบบ Closed Center Load Sensing ซี ซี แอล เอส ที่สามารถให้แรงดันได้สูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบ ลิตรต่อนาทีทำให้สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผานไถเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องปลูกหรือเครื่องเกี่ยว ประสิทธิภาพการใช้งานที่เหนือชั้น Massey Ferguson MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ไม่ได้โดดเด่นแค่ในด้านกำลังเครื่องยนต์และเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังมอบประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันและการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่า ช่วงเวลาในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองยาวขึ้น ระบบบำรุงรักษาเชิงป้องกันผ่านแอปพลิเคชัน Smart Check เหมาะกับใคร MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่องานเกษตรกรรมขนาดใหญ่ ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง นาข้าวแบบผสมผสาน ฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบอุตสาหกรรม งานตักงานลากงานเกลี่ยขนาดหนัก ไม่เพียงแต่เหมาะกับผู้ประกอบการเกษตรรายใหญ่ ยังเหมาะกับศูนย์การเรียนรู้เกษตรยุคใหม่ หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ต้องการยกระดับการผลิตอย่างยั่งยืน ข้อดีเพิ่มเติมของ MF แปดหกศูนย์ศูนย์ โครงสร้างแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน ชิ้นส่วนและอะไหล่หาได้ง่าย มีบริการหลังการขายและศูนย์บริการทั่วประเทศไทย เทคโนโลยีที่สามารถอัปเกรดผ่าน โอ ที เอ Over the Air Update Massey Ferguson MF แปดหกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นแทรกเตอร์ที่ทรงพลังและล้ำสมัย ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่และความทนทานแบบดั้งเดิม เหมาะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ประหยัดและดูแลรักษาง่ายไม่ว่าจะเป็นงานในไร่นาหรือฟาร์มขนาดใหญ่ MF แปดหกศูนย์ศูนย์ คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ในทุกมิติ หากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ทำได้มากกว่าแค่ ไถนา MF แปดหกศูนย์ศูนย์ คือคำตอบของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อย่างแท้จริง หากต้องการเนื้อหาในรูปแบบรีวิว YouTube หรือคำบรรยายโฆษณาสโลแกนแท็กเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ